แม่งรักรักรักไม้มาหมด
เจ้าวันลบพบเพื่อนที่ร้าน
ส่วนฉัน จะลันเพื่อนรัก
วัดแห่งนี้คือที่พำนัก
ได้เรียนรู้หลักลุล่วง
มีพ่อคุณเลิงแม่ภการี
ส่วนฉัน ไม่มีพ่อแม่ มีเพียงเพื่อน ไม่เชื่อนแช
เรารักกันแน่หนักหน่วง
องค์ฟ้านเรศราชโอรส ไม่ยอมสลด เหลวไหล ไม่ให้ความรักเข้ามาทำลาย มีความเลวร้ายใหญ่หลวง เขาว่าหญิงคือศัตรู ลมได้เรียนรู้ ตั้งแต่แรก ความรักมันเลว เลวแหลก เพียงรักครั้งแรกน้ำตาล่วง
วันลบขอค้านความคิด ท่านอย่าคิดผิดแปรผัน พ่อหญิงกับชายคู่กัน
ทำไมล่ะเจ้าลบ
ท่านอย่าหุนหันคิดห่วง โลกจะสวยสดใส ถ้าไม่มีใครคิดคด ต้องร่วมชูรักชูรส ไม่ใช่เรื่องโหดต้องห่วง
เขาว่าสตรีมีเขา สุภาษิตไม่ได้กล่าวกลั่นแกล้ง ผมได้รู้จริง เห็นแจ้ง มีฤทธิ์ลายแรงใหญ่หลวง ขอเตือนเพื่อนชายผู้มีเชา ระวังพวกเราเรื่องรัก เพราะเขาของนางแหลมคมนัก วิดแล้วมันหนัก ใจหน่วง เขาของสตรีมีอยู่สองเต้า นั่นแหละที่พวกเรา ถูกลวง นี่
เก้าของฉันไอ้พอง มาขึ้นเฝ้าแล้วผู้หญิงพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะพอง
หม่อมฉันวรบเข้าเฝ้าเลยพะยะค่ะ
แก แกแกหยุดก่อน ฉันต้องใส่นี่สิ
ทำไมล่ะ
ออกมาไม่ร้องกรอะไรกับเขาเลยเนี่ย
ไอ้สงสัยพอได้สงสัยยังเยอะหัวดีกูเปียะเลยเมื่อกี้นี้
สวมหน้า
ลมเข้าลมหู
ออกมาเบิกบาปเองนี่ ออกลองสิ
อ้าวช่วยกันหากินออกมาแล้วก็
มาหน้า รับหน่อยสิ
องฟ้านาเลศราชโอรส
ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่แกร้องกรฉันนี่
กูว่ากินขนมจีนมึงไม่ได้ตัดเส้นแน่นอน
แกร้องกรฉันเนี่ยเหรอ
ขนมจีนอะไรก็ไม่รู้ทำกูปวดขี้
ก็กูบอกแล้วว่าอย่ากินอย่ากินห้องน้ำ
แกร้องกรฉันนะเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
หายากจริง
ร้องกรฉัน
ป่านู่นน่ะป่ามันไม่เจริญพันธุ์หมดเลยนะ
น้องก่อน น้องก่อนแก มึงเงียบดิเฮ้ย
ใช่เลย
เออเอา
เดี๋ยวมันก็เอามีดฟันแล้วหรอก ผมตายแล้ว
มึงมาคุยกับกูไม่คุยกับมึง
ทำไม
ฮะ
เรียกเจ้ามึงก็กลัวแล้ว
ร้องสิ
เมื่อกี้กูก็ร้องไปแล้วมึงให้เรียกไปอยู่ทำไม
ถ้าแกร้องก่อนฉันนี่
น้องก่อนแก
ใช่
ตอนไหนวะ
กี้เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่กี่วินี่เอง
โอ้งั้นกูร้องใหม่ก็ได้
เอาก้อนใหม่เลยก้อนใหม่เลย
มิวสิก
ก้อนที่ซ้อมมาก็มีไม่ร้อง
เออลองก่อน เผื่อเขาจะได้แบงค์ยี่สิบแบบเมื่อกี้มั่ง
ไม่ใช่บรรหารสิทธิ์หอมหวน
ว่า
ไม่ใช่สมส่วนส่วนสี
ลองดีซะด้วย
ไม่ใช่สมศักดิ์ภักดี
แน่
บอกกับน้องพี่ อย่ายาก ตล รูปหล่อตัวเล็กๆคู่แข่งพระเอกสัตตา
ว้าว โอ้ แข่งกับฉันเลยเหรอ นั่นผู้หญิงนี่หว่า โอ้โห
เอวดีซะด้วย ไอ้ห่า โอ้
โห
กระจายหมดแล้วเจ้าหัวกู
นี่ไอ้ทอง
พระเจ้าข้า
วันเนี้ยแกมาหาฉันอะแกไม่เรียกอะไร ฉัน
วันนี้เรามาซ้อมดาบ
โห
ถึงเวลาเราซ้อมดาบแล้ว
นางช้อยมาแล้ว
เราซ้อมดาบสิ
ทำไม
ก็ถึงเวลาเราซ้อมดาบไม่ซ้อมดาบแล้วราชครูก็จะว่าเราหาว่าเรากินแล้วเราขี้เกียจ
มึงยังไม่ได้มาเขาซ้อมกันเสร็จแล้ว
ไม่ใช่
ไง
ช้านะแก
เอ๊ะ พระองค์
ได้ยินเสียงหมาหอนไหม
หมามันหอนอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูเอง
โอ้
ผีจะมาหลอกศพหรือ เออวันนี้ผ่านเท้าเฮาผีมาตลอดทางเลย
โอ้
ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการเอง
ไม่ช้อย ไม่ช้อย
ฮะ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
อีนี่ไปเลย
ทำไมมันซื่อขนาดนี้เนี่ย
ไม่ เออเพลงก็น่ากลัวพอแล้ว นั่น
พอดีวันนี้ลิเกไม่ต้องเล่นพอดี
เฮ้ย กู กูตีทำไมล่ะอีเขียวเมียกูอ่ะ
ให้กูไปรบกับเมืองนู้นเมืองนี้หน้ากูก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละ
เดี๋ยวกูดูก่อน ข้างล่างก็ดีเดี๋ยวจะดูเหอะโอ้โห แต่งตัวภูมิฐาน
ใจเย็นเล็บขบเลย
พอคุณเอ้ย ดูข้างหน้าดูข้างข้างล่างก็งามแล้วแม่ เดี๋ยวค่อยดูข้างบนจังน้ำเหมือนข้างล่างหรือเปล่าเล่าเดี๋ยวดูโอ้โห หัวไปเลยเลย แม่เอ้ยเดี๋ยวก็คงงามแล้วขึ้นมาเนี่ย ป้า แหวนไปเลยเลยแม่เอ้ยโอ้โหสงสัยจะรวยวันนี้ดูดีจ้ะ งวดที่แล้วหวยเจ็ดหาเนี่ย งวดนี้แน่นอน ว้าว มึงรอดมาจากไหนเนี่ย
เป็นอะไร
กูตกใจ
ตกใจอะไรอ่ะโอ้โหเนี่ยคนในวังนะเนี่ยใหญ่
โอ้โห มึงคนในวัง
ใหญ่โตโอ้โหนี่มียศมีอะไรโอ้โห
โอ้โหจะพระคุณเออ โอ้โหตายเป็นกรรมเรื่องกับพิเทศ
ไม่รู้เรื่องเลย
โถไอเราน่ะตกใจนึกว่าผีปวกเนี่ยป่ามันนี่ ตายแล้ววันนี้ก็หายากจริงๆห้องน้ำ ไม่ต้องกลัวนะแม่ถ้ามันเจริญถ้ามันเป็นออกผลใหญ่ไม่ต้องกลัว เยี่ยวขี้ลิเกเท่านั้นแหละ โอ้โห
ตามที่สัญญาไว้ว่าถ้าฟ้าถ้าอธิราชราชามีเมียเราจะต้องมาตามฟ้าน้อยนะเว้ยเจอแล้ว
แน่ แน่ บ้า บ้า
ถวายบังคมพระยาค่ะโอ้โห ฟ้าน้อยนะเวทโอ้โหดูมือนี่สมกับเป็นคนในวังผิวนี่
เอาเอา เอาเอามันพักนะแม่
ละเอียด
ใครนะ
เลยฟ้าน้อยฟ้าน้อยนะเวท
ฟ้าน้อย แน่
จำเก้ากระหม่อมไม่ได้ไงมหาเดชอร่อย
แน่เอามันพักนะแม่มันบ้ามาถึงก็บ้ากลับเออ
โอ้โห
เดี๋ยวนะโอ้โห
ดู ดูนิ้วสิเนี่ยโอ้โห
ทำไม
ยังกับคนมีเชื้อเจ้า
แน่
ผิวนี่เนียนละเอียดจิ๊บเลย
เองอ่ะ อืมการแน่อยู่แล้วไปไหนสาวๆก็ทักฉันเรื่อยเลยว่าฉันหน้าตาดี
โอ้โห นี่ใช่ฟ้าน้อยนเวศใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
อ้าว มึงเป็นใครเนี่ย
เอ๊ะ ฉันฟ้าน้อยนะพ่อ
มึงเป็นอะไร
คนใช้
มึงเป็นคนใช้
คนใช้สิ
กูถึงว่าผิวหยาบอย่างเหี้ย
ทำไม
ไปไปไหนก็ไป
คนตีกูซะแล้ว
ไอ้ทอง
ว่ากูผิวหยาบหนังเหี้ย
ไอ้ทอง มีอะไรวะ
เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เด็กวัดที่นี่อย่างก็ลิงดักดาน
กูไปมีเรื่องกับเขาเมื่อกี้นี้
ไอ้ทอง มีอะไรวะ
มึงไป
กูถามว่ามึงมีอะไร
มึงนั่งเฉยๆ
กูถามมึงว่ามึงมีอะไร
มีคนมามึงนั่งเฉยๆเถอะ
เดี๋ยวกูไปดูให้ก็ได้ไม่ต้องมาตามพวกมันหรอกเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
แล้วมึงจะ กูเชื่อมึงแน่นะ
เออ
เออไปเถอะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาได้
โอ้โห
โอ้โหเจอแล้วฟ้าน้อย
ว่าไปพักเอาแล้ววะ
ถวายบังคมไว้นะคะโอ้โห
เอ อ
นั่งนั่ง
เนาะ
นั่นแหละ
มึงนั่งลงเลยมึงมายืนเทียบกูเนี่ย
โอ้โห
นั่นแหละบ้าก็บ้าเจอกัน
ว่ายังไงคะ
เออเออ
โอ้โห
เออเอาบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่งอยู่คู่ฟ้าดิน
ดู
มึงหุบปาก
ดูสิโอ้โหผิวละเอียดยิบ
เออเออ
คนในวังน่ะเป็นอย่างนี้ทุกคน
เออ
ละเอียดไหมดูดิ
ที่นี่เขาให้ฟ้าน้อยกินไส้กรอกเหรอ
อ้าวกูกินทุกวันแหละเด็กของกูกิน
อือหือ
กินมาแล้วขนมจีนมากินก็ไม่ล้างมือเลย
มึงเป็นใครเนี่ย
เอ้ามหาเดชอร่อยไงจำเก้ากระหม่อมไม่ได้อะ
แล้วมึงนั่งทำไม
กูสงสัยเจ้าภาพจะ
อ่ะ ก็เป็นเจ้านายอะเป็นราชวงศ์ก็ต้องอ่อนน้อมนะถ้าไปหมิ่นประมาทเดี๋ยวหัวขาด
เจ้าภาพไปไหน จะเอาหรือ
มึงมึงนี่โง่จริงๆกูเป็นเด็กวัดธรรมดา
กวัก กวักไหม
มึงเป็นเด็กวัด
เออ
โอ้โหกูถึงว่าผิวหยาบอย่างเหี้ย
แม่
โอ้ มึงด่ากูงี้
เฮียตัวสองแล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ไปตามเด็กวัดมาไป
ไอ้น้อง มึงออกมาข้างนอกนี่ไปดูมา
เออกูมาหาฟ้าน้อยดีกว่าฟ้าน้อย
ใช่ฉันออกไปเหรอ แล้วใครมาล่ะเมื่อกี้เนี่ย
มันบ้า
มึงบ้าเหรอ ว่าไง
ไอ้น้องมาดิดิ
อ่า เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เรียกฉันเหรอ
มึงนั่นแหละมา
พี่
อือหือ เนี่ยเอา ตังไปห้าบาทที่ไปตามฟ้าน้อยนเรศมาไป
เฮ้ย
ตามมาเลย
แป๊บเฮ้ยแสดงว่าลิเกเราเล่นดีว่า
ทำไมอ่ะ
ไอ้ห่าคนหลับนั่น
โอ้โห โอ้โหดูขนาดทักยังไม่ตื่นนะ ถ้ากูไปใกล้ๆเขาจะตกใจไหมวะ
กูว่ากูมาเล่นลิเกให้เขาดูหรือกูดูเขานอนหลับเนี่ย
แสดงว่าเล่นดีดีจนหลับ
แน่นะเอาเอา
ไอ้แหลม
ความเชื่อเราเรา
วันนี้
เล่นไปเล่นไป
มีคนต้องการมาหาฉัน ต้องการจะมาพบองค์ฟ้าน้อยนเรศ
คิดว่าดูทีวีมั้งน่ะ
แกออกไปไปใส่หัวให้มันขึ้นเฝ้าเดี๋ยวนี้นะไอ้ไอ้แหลม
โอ้โห
นี่เอาผ้าปิดปากน้ำลายไหลแล้วนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เขา
เอ้ย
ว่าไง
ปลาน้อยให้ใส่กระบาลเปล่า
ใส่กระบาลขึ้นเฝ้าไหนฟ้าน้อย โอ้โหโถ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 
อันแน่
แม่
มึงไม่เกองไหนใครสอนมึงเนี่ย
แกอยู่นะไอ้คิ้วโก่ง
เกสมุทรปราการเลย
เหรอ
โอ้โหเอาตังห้าบาทกูคืนมาเลยแหมทำตัวเป็นเจ้า
มึงเคยหัวขาดไหม
นี่แกไม่รู้จักฉันเหรอ
อ้าวเออมึงก็เป็นแค่เด็กวัดธรรมดาเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้จักฉันซะแล้ว
ดูดูดูท่าทางจะเป็นหัวโจก
ฉันเนี่ย ให้นามว่าองค์ฟ้าน้อยนเรศ ลูกของเสด็จพ่ออธินาถราชาแห่งเมืองภาษีนคร
โอ้พระองค์
มึงหน่อย มามามานี่สิ
โอ้โห
อืมอืม ลามปามนะแก
ขอพระราชทานอภัยพระองค์เกล้ากระหม่อมมามาปล่อยตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เกล้ากระหม่อมยังหนุ่มดูหน้าเกล้ากระหม่อมสิป่านนี้
คนหรือเปล่าว่ามาปล่อยตั้งแต่เล็ก
ฟันหรือเล็บขบเนี่ย
เออก็แก่ชราตามวัยอะพระองค์
นี่ โอ้โห
ขำอะไรกัน
โอ้โห
เอา
นี่มันลงลิเกลงหนังวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่ กูว่าไม่เสียตังค์พาคนดูไปโรงพยาบาลหัวเราะตามค้างเนี่ย
มึงดูมัน
ตายตาย
ขำอะไรกันวะ
แกขำแล้วขำอะไรกันหนู
ข้ามข้ามใคร
ขำไข่
เออ
นี่ไอ้ลอย วันเนี้ยแกมาหาฉันอะแกมีเรื่องอะไร
ก็ตามที่ก็ที่พระองค์ให้ก็ โอ๊ย จะได้เล่นไหมเนี่ย
ทำไมฉันเคยฝากให้แกดูแลเสด็จพ่อไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงก็ที่เกล้ากระหม่อมมาเนี่ยจะบอกพระองค์ว่า องค์อธิราชมีเมียใหม่แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
แกว่าไงนะ เสด็จพ่อมีเมียใหม่อย่างนั้นเหรอ
งานหน้าไม่ต้องชวนกูมานะโอ้โหตีกูจังเลยเนี่ย
ไอ้นี่มันลามกได้ตลอด
กูกูรู้แล้วมันขำใครมึงนั่นแหละ
เสด็จพ่อมีเมียใหม่อย่างนั้นเหรอ เจ้าจรัญเจ้าโอรส
พะยะค่ะ
วันนี้ทหารคู่พระไทยของเสด็จพ่ออธิราชราชา นำข่าวมาบอกฉัน ว่าที่เมืองมีเรื่องวุ่นวาย ฉันจะขอกลับไปแก้ปัญหาหน่อยแล้วกัน
พะยะค่ะ
นี่ไอ้ลอย
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไปกับฉันเร็ว
ไปไปเลยเหรอ
พระองค์โทษโทษดีนะพะยะค่ะ
ใจมาก
เอาไป เอาไปดูมือมากันด้วยมาโอ้ยแค่